ทะเล ดินแดนที่เป็นดั่งมารดาของเหล่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ และทะเลยังคิดเป็นอัตราส่วนประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกเรา ทุกชีวิตล้วนกำเนิดมาจากทะเล และในวันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องราวของเผ่าพันธุ์ที่ได้ถือกำเนิดขึ้นมาก่อนมนุษย์ และได้ปกครองโลกใบนี้มาก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้นมา Nontruma กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนเข้าสู่ YouTube Channel เตียงสูบที่ไม่ใช่โรคด้วยนะครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาก็อยากจะแจ้งเตือนทุกคนไว้ก่อนนะครับว่าโทนเสียงของผมเนี่ยอาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดหน่อยนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าหลังจากที่อัดคลิปในคราวก่อนแล้วเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่คลิปที่แล้วนะครับมันก็เป็นทุกๆคลิปที่ผ่านมาหลังจากที่อัดคลิปไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันหมดพลังไปเลยครับผมก็รู้สึกว่าการตะเบงเสียงในการอัดคลิปแต่ละครั้งเนี่ยรู้สึกว่ามันฝืนไปนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยละกันนะครับถ้าผู้ชมส่วนใหญ่บอกว่าเสียงแบบเดิมดีกว่าหรือว่าแบบนี้ดีกว่าผมก็จะเก็บไว้เป็น feedback เอาไว้นะครับเสียงประมาณเดิมเป็นแบบไหนก็ประมาณนี้นะครับทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคน <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับรู้สึกว่ามันตะเบงเสียงแล้วมันเวียนหัวไว้ทุกคนมันเจ็บคอด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ Nontruma เป็นเหมือนกับตอนพิเศษที่โผล่ออกมาแค่สองตอนในอนิเมะและหนึ่งตอนในมังงะนั่นก็คือโผล่ออกมาในอนิเมะตอนที่ยี่สิบและตอนที่เก้าสิบเก้าส่วนในมังงะโผล่ออกมาในเล่มที่สิบห้าผมอยากจะทำเรื่องราวของเผ่าพันธุ์นี้มานานมากแล้วนะครับแต่ว่ากว่าจะหาข้อมูลได้จริงๆเนี่ยก็ใช้เวลาไปค่อนข้างนานเลยครับแต่จนแล้วจนรอดความพยายามของผมก็เป็นผลครับถ้าหากทุกคนพร้อมแล้วเราก็มาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า Nontruma เป็นเผ่าพันธุ์ที่เชื่อกันว่าเคยอยู่บนโลกมาก่อนที่มนุษย์จะถือกำเนิดขึ้นมาด้วยซ้ำและเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงปัญญาที่สุดที่เคยอาศัยอยู่บนโลกใบนี้ก็ก็มีแค่นี้เลยครับใช่แล้วครับมันมีแค่นี้เว้ยทุกคนเพราะจริงๆแล้วตอนนี้เป็นตอนที่ทำขึ้นมาเพื่อให้เกียรติเรื่องของ Ultraman Seven ครับและผมก็คิดว่าเป็นตอนที่น่าจะคลายปมตอนจบที่ค้างคาใจของใครหลายๆคนใน Ultraman Seven ตอนที่สี่สิบสองเหมือนกันนะเดี๋ยวให้ลองฟังเนื้อหาก่อนนะครับจะมีเนื้อหาอยู่สองตอนนะถ้าหากเข้าใจแล้วเนี่ยผมจะทำการเปรียบเทียบให้ดูระหว่างเนื้อเรื่องใน Keroro และ Ultraman Seven แล้วทุกคนจะเข้าใจครับเนื้อเรื่องเกิดจากที่ Keroro เข้าใจว่าบนโลกมนุษย์ปกคลุมไปด้วยน้ำทะเลถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากยึดครองทะเลได้ก็จะเท่ากับว่าสามารถยึดครองโลกมนุษย์ได้แล้วนั่นแหละแต่จริงๆแล้วในหัวตอนนี้เนี่ย Keroro มันคิดแค่ว่าถ้าหากยึดครองทะเลได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถสนุกกับเทศกาลช่วงหน้าร้อนได้อย่างเต็มอิ่มนะภาพในหัวก็จินตนาการไว้ซะเยอะเลยนะครับไม่มีภาพที่ยึดครองโลกได้จริงๆเลยเพราะว่าตอนนี้ Keroro มันไม่ได้รับรู้ความน่ากลัวที่แท้จริงของท้องทะเลนั่นเองพร้อมกับปรากฏภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีดวงตาสีแดงออกมาให้พวกเราเห็นและตอนนี้มันก็ประจวบเหมาะพอดีกับตอนที่รถของคุณแม่เสียนะดันไปสัญญากับนัตสึมิว่าจะพาไปทะเล ในด้านของฟุยุกิที่กำลังอ่านหนังสือเรื่องสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลและพูดว่าเมื่อนึกถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของสิ่งมีชีวิตในทะเลดูแล้วก็ไม่แปลกใจเลยที่มันจะวิวัฒนาการ ซึ่งหัวข้อในการค้นคว้าในคราวนี้นั่นก็คือสรุปแล้วใต้ท้องทะเลเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตที่ทรงภูมิปัญญาอยู่จริงๆหรือเปล่า แต่เอกสารที่มีมันก็มีน้อยเกินไปนะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็อยากไปสำรวจที่ทะเลด้วยตัวเองเลยก็น่าจะดี เออ สรุปก็ไปกันหมดนี่เลยครับ เพราะว่าพวก Keroro ก็จะไปที่ทะเลพอดีนะ ตัดภาพไปที่ทะเลครับ มีเด็กสาวคนหนึ่งกำลังยืนจ้องชายหาดและทะเลที่เต็มไปด้วยขยะ ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าเด็กคนนี้นี่แหละที่จะเป็นหนึ่งในฮาเร็มของฟุยุกิ ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับ แต่คนอื่นเขาก็จิ้นกันอยู่บ้างนะ ว่าเออไอคนนี้นี่แหละก็เป็นหนึ่งในฮาเร็มนะครับผมแหมพอแล้วพอแล้วหยอกนะครับ แต่ในขณะที่เรือดำน้ำของพวก Keroro โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ยน้องก็ดูตกใจอยู่นะครับ แถมที่น่าแปลกเนี่ยน้องมองเห็นพวก Keroro ในขณะที่พวก Keroro กำลังใช้ anti-barrier อยู่ด้วย ทุกคนก็ลงเล่นน้ำกันนะครับ ยกเว้นฟุยุกิที่ว่ายน้ำไม่เป็นนะ เมื่อ Keroro เห็นเพื่อนรักเนี่ยก็เลยเอาอุปกรณ์สุดพิเศษอย่างห่วงยางมาให้ครับ แต่ว่ามันพิเศษตรงที่มันติดเครื่องยนต์ไว้ด้วยนะ สรุปแล้วก็ทำให้ฟุยุกิพุ่งไปไหนก็ไม่รู้เว้ย จนห่วงยางมันหลุดออกจากตัวนั่นแหละ ก็เหมือนทำท่าจะจมนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้ำมันอยู่แค่หัวเข่าของฟุยุกิแค่นั้นเอง น้องผู้หญิงที่แอบดูอยู่ก็หัวเราะนะครับ นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทั้งสองคนนี้ได้พบเจอกันนะ แล้วฟุยุกิก็พบว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยมีแผลอยู่ที่มือครับ จากเศษแก้วเศษขวดที่พวกมนุษย์ทิ้งไว้ให้แตกนั่นเอง ฟุยุกิก็แอบไปเอาชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้นมารักษาให้น้องนะครับ ซึ่งรู้ได้ทันทีนะครับว่าฟุยุกิเนี่ยปลื้มความสวยของน้องผู้หญิงคนนี้แน่นอน เพราะว่าถึงกับชมไปว่าน่ารักมากเลย เป็นลูกครึ่งหรือเปล่านะ โดยเฉพาะดวงตาสีฟ้าที่รู้สึกเหมือนกำลังโดนดูดเข้าไปในทะเล แล้วฟุยุกิก็ได้เริ่มเก็บขยะบริเวณชายหาดครับ พร้อมกับบ่นว่าแย่จริงๆเลยนะ ทั้งๆที่ทะเลเป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตแท้ๆ เมื่อน้องเห็นแบบนั้นก็เลยมาช่วยฟุยุกิเก็บขยะครับ หลังจากนั้น Keroro ก็ได้มาตามตัวฟุยุกินะ เพราะว่าจะได้ไปสำรวจใต้ทะเลด้วยกัน ซึ่งฟุยุกิมันก็อยากไปดูใต้ท้องทะเลครับ แต่ว่าน้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ได้ห้ามฟุยุกิเอาไว้นะ ไม่ว่าจะวิ่งหนีน้องผู้หญิงคนนี้ไปทางไหนเนี่ย น้องก็วาร์ปตามมาห้ามไม่ให้ฟุยุกิลงไปในทะเลครับ เมื่อลงไปสำรวจแล้วเนี่ย พวก Keroro ก็เอาธงไปปักเรื่อยๆครับ ถือว่าการปักธงเนี่ยถือว่าเป็นการยึดครองเรียบร้อยแล้วนะ ก็ปักธงไปเรื่อยๆค่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆครับ จนไปถึงส่วนที่ลึกที่สุดของทะเลบนโลกนะ เมื่อถึงจุดนี้ฟุยุกิก็อยากจะลงไปสำรวจและปักธงด้วยตัวเองครับ เพราะคิดว่าถ้าหากสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเคยอยู่บนโลกนี้จริงๆ แล้วมาหลบอยู่ที่ใต้ท้องทะเลเนี่ย พวกมันก็น่าจะเลือกอยู่จุดที่ลับสายตามนุษย์มากที่สุด อย่างจุดที่ลึกที่สุดนั่นเอง ก็หวังว่าจะได้เจอครับ แต่พอลงมาจริงๆแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่ามันรู้สึกว่างเปล่าอย่างบอกไม่ถูกครับ ไม่ว่าจะด้านบน ด้านล่าง ด้านข้าง มันก็มืดมิดไปหมดเลย พอได้อยู่ในนี้จริงๆแล้ว มันรู้สึกน่ากลัว มากๆครับจึงเกิดเป็นความกลัวที่บอกไม่ถูกขึ้นมาพร้อมกับคิดว่าไม่มีทางหรอกที่สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาจะมาอยู่ที่นี่แต่อยู่ๆบนเรือดำน้ำก็ตรวจพบศัตรูจำนวนมากที่ล้อมรอบเรือดำน้ำของพวก Keroro อยู่และก็มีคลื่นความคิดแทรกเข้ามายังร่างกายของพวกนี้โดยตรงโดยมีข้อความประมาณว่าออกไปจากที่นี่ซะ พวกเราคือ Nontruma ใต้ทะเลเป็นพื้นที่ของพวกเราเมื่อ Keroro ได้ยินชื่อนี้ก็เอะใจขึ้นมานะครับว่าจริงๆแล้วเคยได้ยินชื่อนี้จากคุณปู่ของตัวเองเพราะว่าเมื่อก่อนคุณปู่ของตัวเองก็เรียกชาวเพโคปองว่า Nontruma เหมือนกัน Keroro ก็เลยสับสนขึ้นมานะครับว่าสรุปแล้วมันยังไงกันเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นปริศนาคาใจอยู่อย่างนั้นครับในขณะที่กำลังครุ่นคิดอยู่น้องธรรมมะก็บอกว่าสิบโทเอาฟุกกี้กลับขึ้นมาก่อนเถอะแต่พอจะเอาฟุยุกิกลับมาดันกลายเป็นว่าไปกดปุ่มยิงตอร์ปิโดครับซึ่งตอร์ปิโดทุกลูกเนี่ยเข้าเป้าหมดเลยนะนั่นก็เลยทำให้พวก Keroro โดนการโจมตีกลับมาอย่างกับพายุเลยครับแถมการโจมตีที่โจมตีไปก่อนหน้าไม่สามารถทำอะไรพวกนั้นได้อีกต่างหากนั่นก็เลยทำให้ Keroro ตัดสินใจที่จะลอยลำฉุกเฉินครับแต่เชือกที่ผูกไว้กับฟุยุกิมันดันขาดซะอย่างนั้นน้องผู้หญิงที่เฝ้าดูสถานการณ์อยู่บนชายหาดก็รับรู้ได้ทันทีว่าฟุยุกิกำลังตกอยู่ในอันตรายจึงรีบดำน้ำลงไปช่วยเลยนะว่ายเร็วมากๆเลยนะครับอย่างกับมนุษย์เงือกเลยนะตอนนี้ฟุยุกิถูกรายล้อมไปด้วยดวงตาสีแดงครับและก็กำลังจะโดนแดกนั่นแหละแต่ว่าในขณะที่กำลังจะโดนฉลามขาวดึกดำบรรพ์คาบไปเป็นอาหารนั้นน้องผู้หญิงคนนั้นก็มาห้ามเอาไว้พร้อมกับบอกว่าช่วยปล่อยเด็กคนนี้ไปเถอะค่ะคนคนนี้เป็นผู้ที่รักทะเลเช่นเดียวกับพวกเราและน้องก็ได้ใช้พลังของตัวเองทำให้ฟองอากาศปกคลุมตัวฟุยุกิและทำให้ฟุยุกิลอยตัวขึ้นสู่ผิวน้ำครับน้องก็โบกมือลาให้นะฟุยุกิก็จำได้ครับว่าน้องคนนี้เนี่ยคือคนเดียวกับคนที่อยู่บนชายหาดนั่นแหละเพราะว่าเห็นผ้าพันแผลที่มือนะแล้วน้องก็ได้ย้ำนะครับว่าอย่าลืมเชียวล่ะว่าสิ่งมีชีวิตทั้งมวลนั้นถือกำเนิดขึ้นมาจากท้องทะเลอย่าลืมเชียวล่ะแล้วก็มาฟื้นอีกทีอยู่บนชายหาดแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้เป็นปริศนาอยู่อย่างนั้นเพราะว่าก่อนที่จะจบเนี่ยก็มีคำบรรยายขึ้นมาว่าในอดีตมีสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการตัวเองขึ้นมาถึงขั้นที่มีความรู้แต่ก็ยังเดินทางกลับสู่ทะเลพวกเขาหลีกเลี่ยงที่จะยุ่งเกี่ยวกับอารยธรรมอื่นๆและใช้ชีวิตอย่างสงบใต้ท้องทะเลถ้าหากว่ามนุษย์ยังคุกคามถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกเขาต่อไปแล้วก็พวก Nontruma อาจจะหันมาแว้งกัดมนุษย์โลกในสักวันหนึ่งก็เป็นได้แต่มันไม่ได้จบแค่นี้ครับแต่กว่าจะมีภาคต่อจากตอนนี้ก็ปาไปตอนที่เก้าสิบเก้าแล้วนะแผนในคราวนี้ของ Keroro นั่นก็คือการสร้างอควาเรียมครับเพื่อสร้างผลงานให้กับกองทัพถ้าหากไม่มีผลงานอะไรเลยปีหน้าก็จะไม่ได้งบนะในตอนที่ Keroro กำลังจับปลาเพื่อที่จะเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์ก็ปรากฏว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีลักษณะคล้ายๆกับอโนมาโลคาริสที่โผล่ออกมาในตอนที่ ยี่สิบ แต่ว่ามันยังมีขนาดที่เล็กมากๆอยู่ซึ่งน้องถูกจับมาอยู่ในตู้ปลาจริงๆนะโผล่ออกมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาหน้ากลับเข้าไปซ่อนอยู่ในหินเหมือนเดิมนั่นแหละหลังจากนั้นพวกฟูยุกิก็ได้ไปดูพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำครับเพราะว่า Keroro สัญญากับคุณหนูไว้ว่าถ้าหากให้เกาะเกาะหนึ่งในการทำพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็จะเชิญมาดูพิพิธภัณฑ์ร่วมกับฟูยุกินั่นแหละแต่พิพิธภัณฑ์อันนี้มันดูปัญญาอ่อนมากนะครับเพราะว่าดูไม่ได้จะจับอะไรมาจริงจังขนาดนั้นแต่แล้วฟูยุกิก็ไปสะดุดกับสิ่งมีชีวิตที่ผ่านไปแวบๆในตู้ปลานะครับซึ่งฟูยุกิก็พูดชื่อมันขึ้นมาได้ทันทีนะครับว่านี่มันอโนมาโลคาริสนี่ว่าแต่ว่านั่นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มาจากยุคแคมเบรียนนะไม่มีทางที่จะมาอยู่ที่นี่ได้หรอกก็เลยเดินทางไปกันต่อครับในขณะที่พวก Keroro กำลังทำการโชว์การแสดงให้พวกฟูยุกิดูฐานทัพก็เกิดถล่มครับเหมือนกับถูกโจมตีเลยนะเพราะฉะนั้นจึงตัดสินใจกันว่าจะออกจากพื้นที่นี้ก่อนนะครับที่นี่น่าจะตกอยู่ในอันตรายแล้วนะแต่ว่าฟูยุกิก็ไม่อยากจะหนีในทันทีครับเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นห่วงสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในแท้งมันอาจจะตกอยู่ในอันตรายจึงสัญญากับคุณหนูว่าจะกลับมาอย่างแน่นอนพร้อมกับชวน Keroro ไปด้วยครับเมื่อฟูยุกิตามหาพวกที่อยู่ในแท้งเนี่ยก็พบว่ามันคืออโนมาโลคาริสจริงๆนั่นแหละซึ่งมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเมื่อ ห้าร้อยสามสิบ ล้านปีก่อนน้องก็กัดแขนฟูยุกิในตอนที่กำลังช่วยเหลือมันครับแต่ฟูยุกิก็พูดประมาณว่าไม่ต้องกลัวนะน้องก็ดูใจเย็นลงนะครับแต่อยู่ๆก็มีฝูงของพวกมันฝูงใหญ่กำลังเดินหน้ามาทางนี้นะฟูยุกิก็รู้ได้ทันทีว่าไอ้พวกตัวใหญ่เนี่ยมันมารับเด็กคนนี้กลับไปแน่นอนก็เลยขอร้องให้ Keroro ช่วยนะครับก็คืออยากจะพาเด็กคนนี้กลับไปที่ฝูงนั่นแหละแต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมไม่โยนลงน้ำไปเลยนะก็เลยขี่ Keroro พุ่งเข้าไปหาฝูงนั้นพร้อมกับบอกว่าที่พวกนายโมโหนั้นก็เป็นเพราะว่าเด็กคนนี้ใช่ไหมล่ะฉันเอามาคืนให้แล้วนะแล้วไอ้พวกฝูงนี้เนี่ยก็ชนฟูยุกิจนลอยขึ้นฟ้าไปเลยครับหลังจากที่ลอยขึ้นฟ้าไปแล้วก็เสียหลักจาก Keroro นะและได้จมสู่ใต้ท้องทะเลครับแต่ว่าก็กอดไอ้น้องนี่เอาไว้ไม่ปล่อยเลยนะแต่สุดท้ายก็ประคองสติไว้ไม่อยู่แล้วนะครับจนน้องเนี่ยหลุดกลับไปหาฝูงของตัวเองครับในขณะที่ฟูยุกิกำลังจมไปเรื่อยๆอย่างสิ้นหวังน้องนางเงือกคนเดิมก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับใช้พลังแบบเดิมเพื่อช่วยเหลือฟูยุกิให้ลอยขึ้นสู่ด้านบนอย่างปลอดภัยพร้อมกับบอกว่าจงมีชีวิตต่อไปนะฟูยุกิพร้อมกับจ้องมองไปที่ฟูยุกิและเหล่าดวงตาที่เป็นสีแดงในตอนนั้นตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วนะครับก็คาดว่าน่าจะเปลี่ยนจากความคิดที่ไม่ดีเป็นความคิดที่ดีต่อฟูยุกิอะไรประมาณนี้นี่แหละแล้วน้องผู้หญิงก็ได้แอบเฝ้ามองฟูยุกิอยู่ตรงโขดหินบนชายหาดและก็ได้หายตัวไปและก็ไม่พบเจอการปรากฏตัวของน้องในตอนอื่นๆอีกเลยครับซึ่งแท้ที่จริงแล้วเนื้อเรื่องของทั้งสองตอนนี้สร้างขึ้นมาเพื่อให้เกียรติกับ Ultraman Seven ในตอนที่ สี่สิบสอง ครับมีชื่อตอนว่าผู้ส่งข่าวตัวน้อยในตอนนี้มันเกี่ยวกับฐานวิจัยใต้ท้องทะเลของซีฮอสครับภาพก็ตัดไปตอนที่เด็กคนหนึ่งกำลังวิ่งเล่นอยู่บนชายหาดเออ คือภาพเนี่ยมันหาคุณภาพได้เยอะที่สุดก็แค่นี้นะครับเน็ตทุกคนไม่ได้เป็นอะไรนะเออภาพตัดไปที่เด็กคนหนึ่งที่กำลังวิ่งเล่นอยู่บนชายหาดแล้วไปเจอเข้ากับแอนนาที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของหน่วยพิทักษ์อุลตราและน้องก็ได้บอกกับแอนนาว่าให้ไปเตือนพวกนั้นที่ฐานวิจัยว่าให้หยุดทำการรุกรานทะเลซะเพราะว่าตอนนี้พวกนั้นอยู่ในอันตรายแล้วหลังจากที่เซเว่นโผล่มาเนี่ยน้องก็วิ่งหนีไปนะครับแต่ก่อนที่น้องจะวิ่งหนีไปเนี่ยน้องก็ย้ำนะครับว่าพี่ครับเชื่อผมเถอะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันอยู่ในอันตรายนะแต่อยู่ๆฐานทัพวิจัยใต้ท้องทะเลก็เกิดระเบิดขึ้นมาจริงๆครับแบบดูจากรูปการแล้วเนี่ยก็คงไม่มีใครรอดสักคนนะแต่ว่าก็มีคนรอดชีวิตมาได้หนึ่งคนแล้วก็จมอยู่ใต้ทะเลอีกหนึ่งคนครับหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็ทำการสืบสวนกันครับน้องแอนนาเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลกับหัวหน้าว่ามีเด็กคนหนึ่งมาเตือนให้ระวังก่อนที่มันจะเกิดระเบิดขึ้นมาจริงๆเมื่อสอบสวนข้อมูลที่ฐานทัพใต้ทะเลดูแล้วเนี่ยก็พบว่าพวกที่ศูนย์วิจัยต่างก็พูดถึงเด็กผู้ชายคนนั้นครับแล้วก็ได้มีเสียงเด็กผู้ชายคนนั้นได้มาเตือนเอาไว้ว่าใต้ทะเลนั้นเป็นของพวกนอนมันถ้ามนุษย์ลงไปยุ่งกับท้องทะเลพวกนอนมันจะไม่ปล่อยพวกคุณไว้ช่วยไปบอกผู้การให้ทีว่าใต้ทะเลนั้นเป็นของพวกนอนมันถ้าไปยุ่งเนี่ยจะเกิดเรื่องใหญ่นะหลังจากที่ได้ยินประโยคนี้ก็มีประโยคสนทนาเกิดขึ้นทำนองที่ว่าพวกเด็กสมัยนี้เนี่ยมันชอบปั้นน้ำให้เป็นตัวนั่นแหละเชื่อถือไม่ได้หรอกสร้างเรื่องหลอกขึ้นมาให้คนอื่นเชื่อพอคนอื่นเชื่อตัวเองก็ได้ใจนะครับแบบว่าเป็นการใส่ร้ายจะว่าไงดีวะทุกคนมันก็มีผู้ใหญ่แบบนี้อยู่ทุกยุคทุกสมัยนั่นแหละแบบเด็กสมัยนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่หลังจากที่ได้ยินเนี่ยอุลตร้าเซเว่นก็รู้สึกคุ้นๆขึ้นมานะครับว่าหรือว่าจะเป็นพวกนอนมันหรือเปล่าเพราะเซเว่นเนี่ยรู้สึกคุ้นๆว่าดาวบ้านเกิดของตัวเองดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด นั้นก็เรียกมนุษย์บนโลกว่านอนมันเหมือนกันซึ่งมันก็หมายถึงมนุษย์โลกนี่แหละครับก็สงสัยอยู่นะครับว่าหรืออาจจะหมายถึงนอนมันที่ไม่ใช่มนุษย์โลกก็คิดเยอะเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็เป็นปริศนาไปนะครับว่าสรุปแล้วไอ้เด็กคนนี้มันคือใครมาจากไหนกันแน่ก็เลยต้องไปตามหาตัวครับตามหาถึงที่โรงเรียนเลยนะเอาเด็กทุกคนมาตรวจดูก็ปรากฏว่าไม่ใช่สักคนครับแต่ว่าไปเจอน้องอยู่ที่บริเวณทะเลนะเมื่อเจอน้องแล้วเนี่ยแอนนาก็ได้เข้าไปถามนะครับว่าน้องในชื่ออะไรน้องก็บอกว่าชื่อชินอิจิแอนนาก็ถามว่าทำไมฐานทัพซีฮอสถึงถูกทำลายน้องก็บอกว่าพวกนอนมันเนี่ยมันโกรธนะเพราะว่าใต้ทะเลมันเป็นของนอนมันซึ่งพวกนี้ถือว่าเป็นมนุษย์ที่แท้จริงแต่ว่าถูกพวกมนุษย์โลกเนี่ยขับไล่ไปอยู่ใต้ท้องทะเลพวกมนุษย์นั่นแหละที่เป็นผู้บุกรุกแถมตอนนี้ยังจะมารุกรานทะเลอีกแต่ว่าประโยคที่ได้ยินหลังจากนี้เนี่ยไม่คิดเลยนะครับว่าประโยคพวกนี้จะมาจากการ์ตูนเด็กอย่างอุลตร้าแมนได้เพราะว่าแอนนาได้พูดกับชินอิจิว่าชินอิจิจ๊ะแล้วชินอิจิเป็นมนุษย์ไหมล่ะถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องเข้าใจนะเพราะใต้ทะเลมันมีทรัพยากรที่สำคัญของมนุษย์อยู่น้องก็เถียงกลับมานะครับว่าใต้ทะเลเนี่ยมันก็สำคัญกับพวกนอนมันเหมือนกันพวกเราเป็นมนุษย์โลกที่แท้จริงแต่ว่าจริงๆแล้วพวกเราเป็นผู้บุกรุกต่างหากแต่หลังจากที่แอนนาได้ยินคำพูดของน้องชินอิจิแล้วเนี่ยแอนนาก็ได้พูดขึ้นมาว่าพี่เป็นมนุษย์นะก็ต้องเข้าข้างมนุษย์เหมือนกันสิเธอเองเนี่ยก็ต้องคิดแบบนี้เหมือนกันนะชินอิจิคุงถ้าเป็นมนุษย์ก็ต้องเข้าใจความคิดของมนุษย์ด้วยกันสิจ๊ะชินอิจิคุง ก็ประมาณนี้นี่แหละ ซึ่งพอผมได้ยินประโยคสนทนาเหล่านี้เนี่ยมันก็รู้สึกพูดอะไรไม่ออกนะครับ ได้แต่ดูเนื้อเรื่องที่มันดำเนินไปเรื่อยๆนะ no comment นะครับ พอน้องชินอิจิได้ยินที่แอนนาพูดแบบนั้น น้องก็ตอบกลับมานะครับว่าถ้าหากพวกมนุษย์คิดจะรุกรานพวกนอนมันต่อไป พวกนอนมันก็ทำได้เหมือนกัน แล้วแม่งก็กระโดดลงน้ำไปเลยครับ หลังจากนั้นก็มีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาโจมตีฐานทัพครับ แต่จะมองว่ามันเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยมันก็น่าสงสารได้นะ เพราะว่าหลังจากที่โผล่ออกมาแล้วเนี่ยก็โดนโจมตียับเลยนะครับ ขึ้นมาบนบกก็โดนเครื่องบินสอย ลงไปใต้น้ำก็โดนเรือดำน้ำสอย หลังจากที่เหตุการณ์มันสงบลงแล้วเนี่ยน้องก็ติดต่อเข้ามานะครับ บอกว่าไอ้ที่โผล่มานั้นน่ะมันเป็นแค่ตัวกิกกี้ของนอนมันแค่นั้นเอง ตอนนี้นอนมันกำลังเตรียมการโจมตีหน่วยพิทักษ์อุลตร้าด้วยเรือกลอเรีย ซึ่งมันเป็นเรือดำน้ำปรมาณูของอังกฤษที่หายสาบสูญไปเมื่อเดือนก่อนนี่เอง ซึ่งพอลองหาข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่พบเรือดำน้ำกลอเรียอังกฤษจริงๆนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมานะ ใครที่เสริมในส่วนนี้ได้ก็ฝากหน่อยละกันนะครับ ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยพิทักษ์อุลตราก็กำลังตามไปจับตัวน้องอยู่นะ แต่ในขณะที่กำลังตามจับน้องก็ได้มีสิ่งมีชีวิตปริศนาโผล่ออกมาแป๊บหนึ่งเพื่อช่วยเหลือน้องชินอิจิให้รอดตัวจากหน่วยพิทักษ์อุลตราไปได้ ซึ่งแน่นอนครับว่าไอ้ตัวที่โผล่มาเนี่ยมันก็คือนอนมันนั่นแหละ หลังจากนั้นพวกนอนมันก็เริ่มทำการโจมตีฐานทัพของหน่วยพิทักษ์อุลตราด้วยเรือกลอเรียจริงๆครับ แถมหน้าตาของพวกมันเนี่ยก็ประหลาดกว่าที่คิดไว้อีกนะ และสัตว์ประหลาดที่โผล่ออกมาในตอนแรกก็ปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับ อุลตร้าแมนเซเว่นก็กำลังจะแปลงร่างเพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาดตัวนั้น แต่ชินอิจิก็มาหาเซเว่นพร้อมกับบอกว่าพวกนอนมันไม่ผิดนะ พวกมนุษย์นั่นแหละผิด นอนมันไม่ได้แข็งแกร่งกว่าพวกมนุษย์เลยด้วยซ้ำ หยุดโจมตีพวกเขาเถอะ แต่เซเว่นก็ต้องจำใจปราบปีศาจตัวนั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะแปลงร่างได้เนี่ยน้องก็พยายามเหมือนกับแบบวาร์ปอะครับ ไม่ว่าเซเว่นจะเดินไปแปลงร่างตรงไหนเนี่ยน้องก็แบบตามไปขวางได้ทุกที่เลยนะ และก็ได้บอกกับเซเว่นว่าอย่าทำร้ายพวกมันเลย เซเว่นก็บอกว่าฉันเสียใจนะ แต่ว่าฉันจำเป็นต้องหยุดมัน แล้วก็ได้ลงไปปล้ำกับสัตว์ประหลาดปลาหมึกนะครับ จัดว่าตอนนี้เนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะ เพราะว่าเซเว่นเนี่ยดำน้ำลงไปใช้ใบมีดที่อยู่ที่หัวเนี่ยตัดหนวดของปลาหมึกตัวนี้ทีละเส้นเลยนะครับ แถมข้างล่างเนี่ยก็เล่นเขาเหมือนกันนะ เพราะว่าตอนนี้ได้ไปเจอเข้ากับฐานทัพที่คิดว่าน่าจะเป็นของพวกนอนมันนั่นแหละครับ กัปตันก็คิดอยู่นะครับว่าเออถ้าหากไอ้พวกนี้เนี่ยเป็นเหมือนที่ไอ้เด็กนั้นพูดขึ้นมาจริงๆล่ะ เป็นพวกมนุษย์ที่อยู่มาก่อนที่จะโดนขับไล่ไปจริงๆ มันจะใช่หรือเปล่านะ แต่ก็มองว่าคำพูดของเด็กเนี่ยมันไม่น่าจะใช่นะครับ ก็เลยยิงแม่งครับ คือแบบยิงตอร์ปิโดเหมือนไปโกรธใครมาจากชาติปางก่อนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ยิงถล่มอารยธรรมใต้ทะเลของพวกนอนมันไปแล้ว พวกหน่วยพิทักษ์อุลตราก็ดีใจกันใหญ่นะครับ ประมาณว่าหลังจากนี้เนี่ยจะไม่มีใครมาขวางการวิจัยทางทะเลของเราอีกแล้ว แต่ว่าเหตุการณ์หลังจากนี้มันก็ยังติดอยู่ในใจของทั้งสองคนนะครับ นั่นก็คือแอนนากับเซเว่นนั่นแหละแล้วในระหว่างที่กำลังพักผ่อนกันอยู่บนชายหาดนั่นเองทั้งสองคนก็ได้ยินเสียงของชินอิจิคุงครับก็เลยอยากจะรู้ความจริงด้วยตัวเองนะก็เลยตามเสียงนั้นไปหาน้องนั่นแหละแต่หลังจากที่ตามเสียงไปแล้วเนี่ยไม่พบน้องนะแต่ว่าดันไปเจอเข้ากับผู้หญิงคนนึงที่กำลังถือช่อดอกไม้เอาไว้ทั้งสองคนก็เลยถามว่าคุณน่ะเป็นใครก็เลยได้คำตอบกลับมาว่าฉันเนี่ยมาเยี่ยมลูกชายเพราะว่าลูกชายของฉันเสียชีวิตที่นี่เมื่อสองปีก่อนและทั้งสองคนเนี่ยเมื่อได้สังเกตดูดีๆแล้วก็พบว่าป้ายหลุมศพมันเขียนชื่อติดว่าชินอิจิครับผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าชินอิจิเป็นเด็กที่รักทะเลมากฉันถึงพาเขามาที่ทะเลตรงนี้ทุกปีซึ่งเนื้อเรื่องก็จบแค่นี้นะครับแล้วก็มีคำอธิบายตอนท้ายว่าชินอิจิเนี่ยเป็นเด็กที่รักทะเลมากจึงเป็นผู้ส่งข่าวให้นอนมันแค่นี้เองครับคือประมาณว่าวิญญาณของเด็กคนนี้เนี่ยไปอยู่ร่วมกับพวกนอนมันใต้ทะเลแล้วก็ทิ้งทุกอย่างให้เป็นปริศนาอยู่แบบนั้นนั่นแหละครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันได้สูญสลายไปหมดแล้วนะซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลังจากที่เอาตอร์ปิโดไปถล่มไอ้พวกนั้นเนี่ยคือมันก็สูญไปหมดเลยแค่นั้นนะครับซึ่งพอประติดประต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นทุกอย่างได้ชัดเจนมากๆนะครับว่ามันเป็นตอนที่ Keroro ได้สร้างขึ้นมาจากตอนนี้นั่นเองหลังจากนี้จะเป็นการเปรียบเทียบแล้วนะครับว่าในส่วนไหนที่มีความเชื่อมโยงกันบ้างฉากแรกที่มีความเชื่อมโยงกันเลยนั่นก็คือฉากในความคิดของ Keroro ครับว่าหลังจากที่ยึดครองโลกแล้วเนี่ยจะทำอะไรซึ่งในตอนนี้ภาพในหัวของ Keroro มันก็ไปมีความเกี่ยวข้องกันในตอนที่สัตว์ประหลาดปลาหมึกเข้ามาโจมตีหน่วยพิทักษ์อุลตร้านั่นเองฉากต่อไปนั่นก็คือฉากน้องผู้หญิงนั่นแหละน้องผู้หญิงคนนี้ปรากฏตัวออกมาโดยที่ไม่มีชื่อครับแต่หลายที่เนี่ยเรียกน้องว่าเด็กสาวแห่ง Nontruma นะเป็นตัวแทนของชินอิจิที่โผล่ออกมาใน Ultraman Seven นั่นแหละทั้งสองคนนี้ทำหน้าที่เหมือนกันครับนั่นก็คือทำหน้าที่เป็นทูตระหว่างมนุษย์กับเผ่าพันธุ์ใต้ท้องทะเลของทั้งสองเรื่องนี้ครับในตอนที่ฟูยุกิกำลังจะพยายามลงไปใต้ท้องทะเลนั้นน้องก็ได้พยายามมาขวางเอาไว้ครับก็คือแบบมาวับวับขวางเอาไว้นั่นแหละเหมือนตอนที่ชินอิจิได้ไปขวาง Ultraman Seven ไว้ไม่ให้ไปโจมตีสัตว์ประหลาดนั่นเองแต่ว่าในกรณีของน้องผู้หญิงคนนี้มันเป็นการเตือนนะครับว่าห้ามลงไปในทะเลนะเพราะว่ามันอันตรายฉากที่สามเป็นฉากที่มีคลื่นแทรกเข้ามาในร่างกายของพวก Keroro นะครับที่พยายามจะบอกให้พวก Keroro เนี่ยรีบออกไปจากที่นี่ซะเพราะที่นี่คือที่ของ Nontruma ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกันกับในตอนที่ฐานทัพของหน่วยพิทักษ์อุลตราได้นำเสียงของน้องชินอิจิมาเปิดให้ทุกคนฟังและฉากที่สี่ติดๆกันเลยครับเป็นฉากที่ Keroro รู้สึกคุ้นๆว่าคุณปู่ของตัวเองเนี่ยก็พูดชื่อนี้เหมือนกันว่าพวก Nontruma คือชาวเพโคปองงั้นแสดงว่าที่คุณปู่พวกถึงพวก Nontruma นั้นแสดงว่ามันไม่ได้หมายถึงชาวเพโคปองนะสิเออก็เป็นฉากเดียวกันกับที่ Ultraman Seven รู้สึกว่าดาว เอ็ม เจ็ดสิบแปด เนี่ยก็เรียกพวกนอนมันว่าเป็นพวกมนุษย์โลกเหมือนกันนะทั้งสองคนก็สงสัยเหมือนกันนะครับแต่ว่าด้วยหน้าที่และภารกิจเนี่ยก็ไม่มีเวลาให้สงสัยมากขนาดนั้น ฉากที่ห้าเป็นฉากที่กดปุ่มผิดครับคือจะกดปุ่มช่วยเหลือฟุยุกิแต่ว่าดันไปกดปุ่มยิงตอร์ปิโดซะอย่างนั้นนะเปรียบเทียบกับฉากที่พวกกองกำลังพิทักษ์อุลตร้าเนี่ยไปถล่มยิงฐานของพวกนอนมันนั่นเองครับแต่ว่าในเรื่อง Keroro เนี่ยตอร์ปิโดทั้งสองลูกเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลยครับแต่กลับกันในเรื่อง Ultraman Seven นั้นตอร์ปิโดนับร้อยลูกนั้นถล่มอารยธรรมของพวกนอนมันซะไม่เหลือเลยครับฉากที่หกเป็นฉากที่น้องนางเงือกเนี่ยพยายามจะย้ำอะไรสักอย่างนะครับเหมือนกับตอนที่น้องชินอิจิพยายามจะย้ำถึงแอนนาว่าอย่าลืมนะนั่นเองส่วนฉากที่เจ็ดเป็นฉากสุดท้ายครับนั่นก็เป็นฉากในตอนที่เก้าสิบเก้าที่มีอโนมาโลคาริสโผล่มาแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปนั่นเองมันเป็นฉากที่เหมือนกับตอนที่พวกนอนมันโผล่มาช่วยน้องชินอิจิแป๊บหนึ่งนั่นเองนะแล้วสุดท้ายที่เป็นข้อมูลที่จะมานำเสนอให้ทุกคนวันนี้นั่นก็คือเรื่องของการตั้งชื่อครับการตั้งชื่อที่แสดงออกอย่างชัดเจนว่า Keroro ในตอนนี้ได้แรงบันดาลใจและเป็นการให้เกียรติกับอุลตร้าแมนในตอนนั้นครับหัวใจสำคัญของการตั้งชื่อในคราวนี้นั่นก็คืออยู่ที่การสลับตำแหน่งของพยางค์ครับต้นฉบับมันอ่านว่านอนมันใช่ไหมก็เขียนแบบนี้นะครับซึ่งคนญี่ปุ่นเนี่ยก็จะออกเสียงประมาณนี้ครับ
ノンマルト。
จึงทำการสลับตำแหน่งสามพยางค์สุดท้ายจากคำว่ามารุโตะเป็นโตรุมะครับ
ノントルマ。
หรือว่า Nontruma นั่นเองซึ่งเป็นที่มาของชื่อเผ่าพันธุ์ทรงภูมิปัญญาที่หนีไปอยู่ใต้ท้องทะเลในเรื่อง Keroro นั่นเองครับเนื้อหาทั้งหมดก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์คลิปนี้เพื่อให้กำลังใจผมในการหาข้อมูลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและซีรีส์ของภาคทะเลก็คิดว่าน่าจะจบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะแต่หลังจากที่หาข้อมูลในตอนนี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าฟุยุกิของเราเนี่ยก็มีแก๊งฮาเร็มเยอะจริงๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปหน้าเนี่ยจะมาผ่อนคลายสมองด้วยการทำคลิปรวมตัวละครผู้หญิงที่มีความเกี่ยวข้องกับฟุยุกิแล้วกันนะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนผมได้ดีมากๆเลยทีเดียวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ